สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้จะมารีวิวครีมนะคะ <laughs> เออวันนี้นะคะจะมารีวิวครีมจริงๆเลยไม่อ้อมค้อมนะคะ ก็คือสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เอื้อได้ลงคลิปไปคลิปหนึ่งซึ่งเป็นอ่าคลิปที่เอื้อมาบอกว่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวตัวหนึ่งคือคือลองใช้ครั้งแรกเลยตรงนั้นไม่โกหกจริงๆ แล้วก็ใช้มาสองอาทิตย์แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็ยังใช้อยู่ แล้วปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ใช้เนี่ยคือได้ผลลัพธ์ดีมากนะคะ คือแบบ ตัวนี้ อืมแซลเวียร์ไวท์นะคะ ตัวนี้ที่เคยลงคลิปลองย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะคะ คือใช้แล้วผลลัพธ์ดีมากนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า อ่า ตัวนี้เนี่ยเอื้อใช้ไปแล้วเนี่ย เอื้อได้ผลลัพธ์อะไรบ้างจากครีมตัวนี้นะคะ แล้วก็ครีมตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้างที่ทำให้ได้ผลลัพธ์จริงๆนะ เออ วันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ เออ ก็อันนี้ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่านี่นะคะคือครีมบำรุงปัจจุบันที่ได้ใช้อยู่นะคะ แล้วก็จะใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือ Salviarwhite ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อครีม นี่ เนื้อครีมเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในเนี่ยเขาจะเหมือนเนื้อเจลอะแต่พอทาไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนน้ำแร่แล้วก็ซึมเข้าผิวนะ คือซึมไวมาก นี่ เห็นไหมคะ มันจะเป็นเหมือนเนื้อเจลอะพอทาไปแล้วมันจะกลายเป็นน้ำ นี่เห็นปะมันจะกลายเป็นน้ำซึมเข้าผิวเลยอะเออ คือซึมไวมากนะคะ ตัวนี้เห็นปะเออ มันจะกลายเป็นน้ำอะไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะ อืม กลิ่นหอมมากนะคะ ตัวนี้นะ เออ อ่ะ พูดถึงผลลัพธ์ที่ได้จากครีมตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือ ใช้ไปเนี่ยอย่างแรกที่สังเกตเห็นเลยก็คือผิวหน้าขาวใสมากนะคะ คือแบบขาวใสอมชมพูแบบธรรมชาติมากนะคะ แล้วก็แบบดูแบบมีชีวิตชีวา เออ แบบไม่หน้าซีดไม่หน้าแห้งด้วยอะแล้วก็แบบปากดูส้มอะไรเงี้ย ไม่ใช่ อันนี้ทาลิป <laughs> นะคะ เออ ก็คือหน้าขาวใสดูแบบเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยเด้งเต่งตึงด้วยนะ แล้วก็ที่ชอบสุดๆเลยเนี่ยคือตัวนี้มันทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูแบบอ่อนเยาว์ดูเด็กไม่แก่ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือ อ่า มันทำให้หน้าของเราเนี่ยเข้ารูปกระชับ V shape อะไรประมาณนี้ค่ะ เออ นะ ตัวนี้มันก็ช่วยนะ คือแบบชอบอ่ะ เออ คือใช้แล้วแบบชอบมาก หรือแบบ อ่า ใต้ตาก็ดูแบบไม่คล้ำเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ เมื่อก่อนคนชอบถามว่าแบบเออใต้ตาคล้ำอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยคล้ำแล้วนะคะ ก็ได้ตัวนี้ช่วยนี่แหละ แล้วก็ อ่า เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงส่วนผสมที่สำคัญนะคะ จากญี่ปุ่นนะ ตัวนี้นะ มีส่วนผสมที่สำคัญจากญี่ปุ่น สิบ อย่างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดให้ฟัง แต่ว่าขออ่านนิดนึงนะคะ เพราะว่าคือมันเยอะมาก จำไม่ได้จริงๆนะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือกิงคาเวียนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยต่อต้านการแก่ก่อนวัยนะ เออ ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ แล้วก็จะมีวิตามิน บี สาม ตัวนี้ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบ แล้วก็รอยไหม้บนผิวหน้า แล้วก็ขอเพิ่มตัวนี้นิดนึงนะคะ คือตัวนี้เนี่ย คือเพื่อนๆก็รู้ว่าเอื้อเป็นคนที่ไว้เล็บยาว ดูดิ อืมเป็นคนที่ไว้เล็บยาว แล้วทีนี้เนี่ยเวลาเอื้อยทาครีมบำรุงหรือว่าไปเกาหน้าอะไรเงี้ยเล็บมันก็จะข่วนหน้าใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยพอมันข่วนมันก็จะเป็นรอยใช่ปะแล้วมันก็จะเหมือนแบบแบบจะเป็นแผลเป็นดำๆเป็นรอยอะแล้วพอเอื้อยใช้ครีมตัวเนี้ยเออพอเราทาเป็นประจำมันรู้สึกว่าแบบรอยที่เราโดนเล็บข่วนอะมันจางแล้วก็แบบมองแทบไม่เห็นเลยนะตอนเนี้ยก็เอื้อยคิดว่าแบบถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็คงจะหายนะเออคือแบบมันดีมากนะคะเออก็นั่นแหละเพิ่มเติม <laughs> โอเคแล้วก็เห็ดนานาชนิดนะคะ ตัวนี้นะคะทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื่นอุ้มน้ำนะคะ แล้วก็จะมีส้มโชยุนะคะ บนเกาะชิโชกุนะ ตัวนี้น่ะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็เสริมสร้างคอลลาเจนนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมี Hydro Soft Face Cool ตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าครีมบำรุงตัวอื่นเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีส่วนผสมตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดอุณหภูมิในผิวนะคะ แล้วก็ลดการเกิดฝ้ากระที่เกิดจากความร้อนของแสงแดดนะคะ ก็จะทำให้อ่า ไม่เกิดฝ้ากระนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีน้ำแร่บนเทือกเขาเอลนะ สูงมาก <laughs> ตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยชุ่มชื่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมีอัลฟาอาบูตินนะคะ ตัวนี้ช่วยให้ผิวขาวสว่างกระจ่างใส แล้วก็จะมีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์นะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็อ่าช่วยต่อต้านการสิ่งที่ก่อให้เกิดอะไรอะผื่นสิวว่าเออใครที่เป็นแบบผื่นสิวอะไรเงี้ยตัวเนี้ยช่วยได้นะคะ แล้วก็จะมีนาโนไวท์ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวสว่างกระจ่างใสกว่าวิตามินซีถึงสิบเท่าเลยนะอืมแล้วก็จะมี Apple Stem Cell นะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยชะลอเอ่ออายุผิวนะคะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูเด็กลงนะอืมอันนี้ก็คือส่วนประกอบคร่าวๆที่ได้พูดไปนะคะ คือแบบมีแต่ส่วนประกอบที่ดีๆทั้งนั้นแล้วก็ปลอดภัยใช้แล้วหน้าไม่แพ้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจนะก็ลองอ่าไปดูรายละเอียดหรือว่าติดต่อสั่งซื้อได้นะคะ เออจะทิ้งไลน์ไว้ให้ อันนี้คือ แพ็กเกจของเขานะคะ มีพี่มีน ดาราช่องสามนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์นะ อ่า นี่ นี่แพ็กเกจนะคะ อันนี้คือข้างใน แล้วก็วันนี้นะคะจะมาเอาใจทุกคนละกันนะคะ เออ ใครที่สั่งซื้อนะหนึ่งร้อยกล่องแรกนะคะ เอื้อจะแถมรูปภาพของเอื้อย ในคลิปกับในรูปเหมือนกันนะ <laughs> เออ เอื้อจะแถมรูปภาพของเอื้อยนะคะ แล้วก็มีลายเซ็นของเอื้อยตรงนี้ด้วย นะ คู่กับนี่เลย ลิปสติกนะคะ ตัวนี้นะที่เอื้อยเคยมาบอกว่าเอื้อยใช้อยู่นะคะ เป็นลิปบำรุงปากนะคะ ตัวนี้นะ ใช้บำรุงปากนะคะ ก็เอื้อจะแถมไปให้นะคะ สำหรับหนึ่งร้อยคนแรกที่สั่งนะคะ ก็จะได้รูปภาพ ว้ายหล่น จะได้รูปภาพกับลิปสติกนะคะ มีห้าสีนะ เดี๋ยวเอื้อยสุ่ม สุ่มไปให้ นะคะ รูปภาพกับลิปสติกนะคะ สำหรับคนที่สั่งซื้อหนึ่งร้อยกล่องแรก เอ้ยหนึ่งร้อยคนแรกนะคะ เออ วันนี้ก็มาบอกแค่นี้ละค่ะ ว่ามันดีจริงๆ ใช้แล้วเห็นผลดีนะคะ เออ ก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะวันนี้ ก็สำหรับรายละเอียดทิ้งไว้ให้ข้างคลิปนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย